สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินเทวดางวดวันที่1กันยายน ให้เลขวิ่งบน 2 ชุด 3 ตัว 426 240 560 645 981 ชุด 2 ตัว 26 24 44 ล่างให้วิ่ง 7 ชุด 2 ตัวล่าง 72 75 79 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 18 29 45 59 78 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัวล่าง 67 เข้า 2 ตัวบน บ้านไผ่เมืองพลงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด 2 ตัว 31 32 35 36 41 42 45 46 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 67 เข้า 2 ตัวบน อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 0 5 ชุด 2 ตัว 10 30 60 80 15 35 65 85 ชุด 3 ตัว 0 3 0 1 3 0 9 8 5 ล่างให้เด่น 4 กับ 9 ชุด 2 ตัวล่าง 2 4 5 4 6 4 4 7 1 9 4 9 6 9 8 9 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่นบน 6 เข้าหลัก 10 บน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ